กำลังงามๆครับ อากาศมืดครึ้มแนมยากๆแนมไกลบ่ค่อยเห็นนะครับ อากาศมืด สองจุ่มครับ น้ำ แต่ว่าทางนี้ส่วนมากเอิ้นเห็ดปวกสายน้ำนะครับ สวัสดีครับ พบพ้อกับวิถีชนบทคนอีสานอีกเช่นเคยครับ มื้อนี้ก็สิได้พาพี่พาน้องลองเข้าป่าหาเห็ดเบิ่งอีกจักมื้อนะครับ ก็มื้อนี้ก็วันที่สามสิบเอ็ดตุลาแล้วนะครับ เป็นมื้อสิ้นเดือนนะครับ มื้ออื่นก็เป็นมื้อโชคดีของหลายๆหลายๆคนนะครับ มื้อนี้คนมาหลายๆเด้อครับมื้อนี้ แสดงว่าเห็ดก็ยังเกิดอยู่ครับเพราะว่าคนมาหลายนะครับ ก็มาลุ้นมาเบิ่งนำกันครับว่าวิถีชนบทคนอีสาน สิหมานเห็ดหยังเนาะครับ นะครับ ตามไปเบิ่งนำกันครับสิหมานหรือบ่หมานครับ นี่นะครับพอตะเขามาก็เหลียวไปคือจังเห็ดปวกแหล้วครับแม่นบ่ แนมมาแต่ไกลๆนะ แม่นอยู่ครับเห็ดปวกเห็ดปวกขาว ครับเขามาก็มาเลยครับ เห็ดปวกขาวดอกบักใหญ่เลย อือบ่ได้เอาเสียมมานำ พุ่นน่ะตัดได้แต่ขา ครับ ทั้งนี้สามดอกครับ ปาดเอาลึกๆจักหน่อย บ่ได้เอาเสียมมานำ กวนเอายากครับ ครับดอกแรกแหกมันเป็นเห็ดปวกขาวใหญ่ครับ ดอกงามๆเลยครับ ครับดอกแรกแหกมันครับบานนี้ ต่อไปสิเป็นเห็ดหยังบานต่อไปครับ ตัวเหลียวไปเห็นคือจังเห็ดก้อนี่แหละครับอยู่ไกลๆพุ่น พุ่นครับ ไปเมืองน้ำกันแม่นเห็ดหยัง เห็ดกอแดงหน่อยครับ กำลังเกิด นี่ครับกำลังเกิดกำลังเกิด ครับเห็ดกอแดงหน่อยกำลังเกิดอีกครับ กำลังตุ่มๆงามๆ ดอกสองครับดอกสองเป็นเห็ดกอครับ มื้อนี้ก็อากาศมืดๆครึมๆอีกมื้อนะครับ ครับเห็ดระโงกสองดอกครับระโงกขาว นี่ครับ กำลังงามๆกำลังงามๆครับ อากาศมืดครึ้มแนมยากๆแนมไกลบ่ค่อยเห็นนะครับอากาศมืด ยังเกิดอยู่ครับ สองจุ่มครับ ครับสองจุ่มงามๆครับ ระโงกขาวงามๆอีกดอกครับดอกนี้งาม ดอกนี้ยังงามเลยครับ ต้องได้เปิดไฟซอยครับเพราะว่าอากาศมืด ครับ จุ่มงามๆเลยครับดอกนี้ ระโงกขาวได้สามดอกแล้วครับบานนี้ มีแต่จุ่มครับ ปาดครับ โชคดีแล้วครับเห็ดปวกขาวหมู่บักใหญ่เลยครับ ดอกงามๆเลยครับเห็ดปวกขาวเห็ดปวกขาว โอ้ย นี่แหละครับดอกบักงามๆเลย เห็ดปวกขาวครับ ปุ้ยบ่คาดคิดว่าสิพ้อเลยครับเห็ดปวกขาว มีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆเลยครับ เห็ดปวกขาวเลยครับนี่ มึง มึงพุ่นครับยังพอไปเรื่อยๆอยู่ครับพุ่น พุ่น เขาไปข้างในอีกครับ สีคือใบไม้ ครับเก็บบันครับเดี๋ยวคนมาพอก่อนเพราะว่าคนหลายครับมื้อนี้ พอแต่ละเทียก็ให้ได้เก็บแน่เนาะครับ ขาวบักใหญ่บักงามเลยครับงามๆ ครับหมองนี้หลายดอกครับ หมองนี้ย่างหลายเลยครับป่านนี้ แต่ว่าออกไปทางบานออกไปทางบานแล้วนะครับแต่ว่า ก็แข็งอยู่ครับเอาได้ ครับ เก็บเป็นกองเป็นกองไว้ก่อนครับเพราะว่าคนเว้ากันอยู่ไกลๆนะครับ ก็ให้ได้เก็บซะก่อนนะครับเพราะว่าพ้อยากอยู่ครับ ครับ มึงคักๆแล้วก็เป็นเห็ดปวกน้ำแกงแหละครับแต่ว่ามันดอกใหญ่เนาะครับ ดอกใหญ่ซื่อเนาะครับ เป็นเห็ดปวกน้ำแกงครับ เห็ดปวกน้ำแกงหรือว่าเห็ดปวกสายน้ำ แต่ว่าทางนี้ส่วนมากเอิ้นเห็ดปวกสายน้ำเนาะครับ ดอกนี้งามๆเลยครับ ครับหมู่นี้หมู่ใหญ่อยู่ครับ หมู่ใหญ่เก็บม่วน เก็บม่วนอยู่ครับหมู่นี้ หม้องนี้หลายแต่ดอก กำลังแข็งๆงามๆครับ นี่ครับหมู่ที่เก็บได้ว่างั้นครับ ก็ดอก ดอกงามๆครับ เก็บว่างั้นครับนี่ เห็ดปวกหมู่นี้สิได้เครื่องกระตาเลยครับ เพราะดอกใหญ่เนาะ ดอกใหญ่ ไข่เห็ดเห็ดระโงกอยู่ทางล่าง นี่ครับเกือบเต็มเกือบเครื่องกระตาเลยหมานครับหมานหมานเห็ดปวกเข้ามาทีแรกพ้อเห็ดปวก แล้วก็พ้อเห็ดก้อแล้วก็พ้อเห็ดระโงกแล้วก็มาพ้อเห็ดปวกนี่เนาะครับเห็ดปวกมื้อนี้หมู่ใหญ่อยู่ครับ ไปครับรุ่นนำกันไปอีกครับเข้ามาบ่ทันพอชั่วโมงเลยครับนี่ มื้อนี้มาแต่เช้าอยู่ครับมาแต่เช้าปานใดคนก็หลายอยู่ครับ หลายแล้วเนาะครับฤดูกาลเห็ดมันหลายแฮงแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังมีเห็ดให้เก็บอยู่ครับเนาะครับปีนี้ได้เก็บโดน ครับไข่เห็ดระโงก พอพอพร้อมกับแสงแดดกำลังออกนะครับ ระโงกขาวครับ กอแดงอีกดอกครับ ถือห้อยแมงกัดแมงแทแล้วครับ เห็ดเผิงตองครับ อีกสองดอก เห็ด แปลกๆบ่เคยเห็นไหมครับเป็นเห็ดอีหยังล่ะนี่ ยอมรับว่าบ่เคยเห็นอีหลีแต่ว่า มันสิแม่นแบบเดียวกันบ่กับที่ ช่องอื่นเพิ่นเก็บเอานะครับ แบบนี้ละ ข้างใต้ก็มีเป็น เป็นจังซี่ครับ เป็นเห็ดหยังนอผู้ใดฮู้ มาคอมเมนต์บอกวิถีชนบทคนอีสานให้ฮู้ไว้นำเด้อครับ สิขอบพระคุณเป็นอย่างหลายครับ แต่ว่า ก็ยังคุ้นๆว่ามีช่องใดช่องหนึ่งเพิ่นเก็บเอาอยู่นี่แหละครับฮู้ก็ซอยมาคอมเมนต์บอกวิถีชนบทคนอีสานไว้แหน่เด้อครับ สิได้ฮู้ไว้คือกันครับ ครับ ฮอยเพิ่นฮอยเขาเจ้าเอาเห็ดปวกขาวนะครับ แต่ว่าเก็บบ่หมด สิแม่นเอาเมื่อวานล่ะกำลังเป็นตุ่มๆอยู่ครับนี่ นี่ครับ ตุ่มๆหลายอยู่เด้อครับ หลายอยู่พุ่นพี่กระดอกบักใหญ่ๆงามๆเลยพี่ นี่ นี่ก็ ตุ่มหนึ่ง หลายอยู่ครับพุ่นอยู่ในพุ่นไปอีกพี่ อุ้ยพุ่นอุ้ยมีแต่ดอกงามๆเลยครับ กำลังพลูพลีขึ้นอยู่เต้นอย่างแห้งเลยครับพวนเห็ดปวกมันมีดอกงามครับ นี่ มึงเนี่ยครับ กำลังตุ่มๆตรงนี้ กำลังงามๆเลยครับ โอ้ปาดได้ครับ ตื่นๆครับบ่ได้เอาเสียมมาครับงามๆครับเห็ดปวกขาวใหญ่ครับ มึงดอกนี่ งามๆเลยครับอีกประมาณจักสามสิบกว่าดอกนี่แหละครับที่ยังบ่ทันได้เก็บนะครับ เสียดายงวดนี้บ่ได้เอาเสียมหน่อยมานำครับ เลยเสียยากแน่เพราะเห็ดหมู่นี้ขายาวครับ หากลึก ขาใหญ่ขายาว เสียดายแห้งครับ เอาแต่ละดอกเอายาก เลยได้สั้นๆนึงครับ เฮ้ยแต่มันงามหลายครับ เสียดายแต่เสียดายเสียมอย่างแห้งเลยครับ เอาขาเห็ดหมู่นี้บ่ได้เพราะว่าขายาวแห้ง ตุ่มๆครับ โอ้ยขาหักก่อน เสียดายขาบ่ได้เสียดายแห้งครับ ครับ นี่ก็ตุ่มๆอีกครับ โอ้เสียดายบ่ได้ขานำครับ ขาใหญ่เด้นี่ ดอกนี่ก็หักแล้ว หักออกก่อนครับ พุ่นนะครับขา ปกติสุเทียสิพกเสียมน้อยมานำเด้ครับ เพื่อพ้อเห็ดปวกแต่ว่ามื้อนี้ลืมเอามาครับ เสียดายเพราะเห็ดปวกมื้อนี้ขายาวครับ ขาสิยาวอย่างแฮง เห็ดปวกขาวใหญ่ ก็นี่เนาะครับ หมู่ที่เก็บว่าหั่นก็ได้แต่ดอกงามๆกำลังตุ่มๆนะครับ หมู่นี้เว้าแฮงบ่ได้ครับเพราะว่าคนอ้อมข้างอ้อมแอวอยู่ ก็เลยฟ้าวเก็บเอา นับแล้วได้ประมาณห้าสิบกว่าดอกอยู่ครับกำลังตุ่มๆครับ ใส่กระตาครับบัด นี่ครับหมู่หมู่ใดก่อนดอกบานนะครับแต่ว่าดอกหมู่นี้ดอกตูมนะครับ หมานแล้วครับหมานเห็ดปวกครับ ขนาด ห้อยห้อยเขาเจ้าเอาเลยเด้ครับนี่ แต่ว่าเขาเก็บไปบ่หมดเนาะ เขาเก็บบ่หมดเพราะว่า หมู่นี้อาจสิบ่ทันพ้นดินนะครับ เขาก็เลยสิเก็บแต่หมู่พ้นดินที่เห็น ที่เขาเห็นเนาะครับเก็บไปก่อนแต่ว่าหมู่นี้หัวก็พ้น ผู้มาทีหลังก็เลยหมานนะครับ ครับลุ้นลุ้นกันไปครับลุ้นกันไปอีกครับ สิพ้อเห็ดปวกอีกบ่นะครับ สิหมานส่ำใดเนาะครับ เผิ่งตองดอกหนึ่งครับ อีกดอกครับ เกิดถึงพ่นหน่อยๆ ระโงกเหลืองดอกหนึ่งครับ กำลังตุ่มๆ มื้อนี้คนหลายอยู่ครับ เพราะว่าเห็ดปวกกำลังออกนะครับ เห็ดปวกรอบใหม่ นึกว่าสิบ่มีคนมามื้อนี้ รถจอดเต็มอยู่เข้ามาคน แตกสวดๆอยู่ครับอ้อมข้างอ้อมเอวอยู่ แล้วแต่มันไผมันมันล่ะครับบาดนี้ บานเทะเลออยู่ครับดอกบักใหญ่เลยครับ งามๆมื้อนี้ล่ะครับ ปาด ใหญ่คักใหญ่แน่ นี่ครับนี่เห็ดกอแดง นี่ไหม กำลังตุ่มๆ เกิดเป็นยางเหยียบครับ กำลังเกิดกำลังเกิด กอแดงหน่อยครับ จังไหนจังดอกใหญ่ครับเห็ดไข่ดอกนี่งามๆครับ ไข่ขาวครับ แล้วก็เห็ดกอแดงหน่อย เลาะเมืองไปเรื่อยๆก่อนครับซ้ำออก ซ้ำพอทางออกนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ กำลังหาทางออกครับ สิมาบ่โดนสิกะว่าสิมาประมาณจักสามชั่วโมงนะครับบ่เกินสามชั่วโมงก็สิกลับนะครับ เพราะว่ามี งานอยู่บ้านสิได้เฮ็ดอยู่นะครับ เห็ดกอแดงดอกนี้ก็แต่มันอยู่ในครับ อยู่ในเขี้ยไม้ นี่ครับ ในเขี้ยไม้ ครับสำหรับมื้อนี้ก็หมานอยู่ครับหมานเห็ดปวกเห็ดปวกสองหมู่ครับ หมู่หนึ่งก็ดอกบานแน่หมู่หนึ่งก็ดอกตุ่มๆงามๆครับ ก็สิกลับไปเลยครับบานนี้ ประมาณสามชั่วโมงแล้วครับที่มานี่ครับ ก็สิกลับแล้วครับนี่ครับเห็ดมื้อนี้นะครับ นี่นะครับเห็ดที่ได้มื้อนี้ ก็เห็ดปวกสองหมู่นะครับหมู่หนึ่งหมู่บาน บานแต่ดอกแข็งครับแต่หมู่หนึ่งตุ่มๆนะครับกำลังงามๆงามๆเลยครับ เห็ดปวกเห็ดปวกใหญ่ครับ นะครับก็สิกลับบ้านแล้วครับออกมาหอดทางกลับแล้วครับ ครับทางสิกลับไปหารถแล้วครับบ้านนี้ ครับขากลับพ้อระโงกขาวดอกหนึ่งครับ งามๆเลยครับขาออก ย่างไปนำทาง แนมมาพ้อพอดีครับ ครับได้ตื่มกันครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับกะหมานอยู่ครับได้เห็ดปวกสองหมู่นะครับ โชคดีดวงดีได้เห็ดปวกสองหมู่อยู่ครับ นี่ดอกตุ่มๆนะครับหมู่ที่สอง เห็ดระโงกเห็ดกอแดงนะครับเห็ดกอแดงน้อยแล้วก็เห็ดไข่ขาวนะครับ อ่อนซ้อนใต้เห็ดปวกหมู่ที่สองนี่ครับหมู่นี้ละดอกกำลังงามๆเลยครับ มึงขากำลังงามๆครับ ล้างง่ายๆนะครับ แล้วก็หมู่นี้หมู่แรกนะครับนี่ เป็นหมู่แรกเป็นดอกที่บานแล้วนะครับบานแล้วแต่ดอกแข็งอยู่ครับ ก็ดอกงามอยู่ นะครับ สรุปแล้วคือหมานอยู่ครับ หมาน อ่อนซ้อนแต่เห็ดปวกหมู่ที่สองนะครับดอกตุ่มๆนี่ ดอกนี้ไหม งามครับแล้วก็นี่ เห็ดแบบนี้วัน เคยเห็นคนเอามากินอยู่นะครับแต่ว่าบ่ฮู้ชื่อ บ่มั่นใจถ้า ถ้าผู้ใดฮู้ก็เข้ามา คอมเมนต์บอกแหน่เด้อครับสิได้ฮู้ไว้คือกันครับสิขอบคุณหลายๆครับ สำหรับคลิปนี้นะครับถ้ามักก็ซอยกดไลค์ให้นำนะครับผม ซอยกด ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้เฮ็ดคลิปวิดีโอออกมาใหม่ๆอีกนะครับ สำหรับคลิปคลิปต่อไปนี่สิเป็นคลิปหยังก็บ่ทันฮู้นะครับแต่ว่าถ้าเห็ด ยังออกอยู่ก็อาจสิเป็นคลิปเก็บเห็ดอีกสักก่อนนะครับ ถ้าเห็ดเซาเกิดก็สิเป็นคลิปแบบใหม่เนาะครับ นะครับก็ขออนุญาตจบวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับ